สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เราก็มา ให้นะคะ พี่น้องนี่แหละ แม่ค้าตลาดน้อยแกงเห็ดสู่กินค่ะ ก็แม่คำใสก็มานะคะ
มาขาย
หน้าตาตื่นมาเชียว
มาให้หลานช่วย ให้ท่านเปาช่วยขายแมลง
ค่ะอันนี้
400 พร้อมส่ง
แม่คำใสนะคะ ก็เอาผ้าถุง สวยๆเนาะ
ผ้าถุงผ้าทอ ภูไทย
ก็น่าจะเป็นไหมนี่แหละค่ะเนาะ
ไหมญี่ปุ่นเนาะ
ค่ะไหมญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ตอน
ทอด้วยมือ
บ่ายๆก็ได้นะคะ FC เพราะว่าคุณแม่ก็มาซื้อหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะ ธุรกิจ
ใหม่ก็มา
หน่อไม้ต้มผ่านไปธุรกิจใหม่ก็มาแทรกแล้วค่ะตอนนี้
เขาขอร้องนะคะก็กลุ่มแม่บ้านเขาขอร้องก็เลยบอกว่าให้แม่ออฟช่วยนะคะเพราะว่าแม่ออฟน่ะ
ค่ะ
FC เยอะของป้าคำใสน่ะ
อ๋อ
4 คนนะคะแต่ป้าคำใสก็สู้นะคะก็ได้ขายวันละตัว2 ตัวแต่ยังไม่ได้ขายนะคะอันนี้น่ะมาใหม่ค่ะ
เสียดายเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะคุณนาทีเปิดบูธนี่แต่มาไม่ทันค่ะเพิ่งมามันมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ FC เลือกนะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไปไลฟ์ขายนะคะนี่มีแต่สวยพื้นงามๆทั้งหมดเลยนะคะนี่ผ้าต่ำ
สีสดใสผ้า
ผ้าทอมือนะคะที่แม่บ้านเขาทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันเย็นนี้นะคะอันนี้เป็นโอ้โห
ทอมือ 13 ผืนเนาะ
นะคะลายมีแต่อันงามๆทั้งหมดนะคะ
นุ่มๆนะคะ
เป็นผ้าเก็บเนาะ
เป็นผ้าเก็บ
สวยๆค่ะเป็นผืนเลยตัดออกมาจากกี่นะคะแม่คำใสก็เลยเอาไปช่วยไลฟ์ขายให้หน่อยก็ยินดีค่ะนะคะก็จะได้
ช่วยกัน
ขายหลายๆอย่างเนาะ
ป้าคำใสก็11 ผืนแม่ออฟรับไป13 ผืนช่วยกันนะคะเพราะว่ามันแม่คำใสขายไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยให้แม่ออฟขายช่วย สงสารเขานะคะเขาก็มีลูกมีหลานโอ้ยเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะหน่อไม้นี่ก็ยังไงคะพ่อวันนี้ทำไมเห็นหน่อไม้เขาปอกแล้วซื้อปั๊บทันที
ไม่จะไปอาจเป็นหน่อไม้อันนั้นนะ
มีตาบอก สวยบอก
หน่อไม้เอาไว้กินนานเนาะ เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะอันนี้เป็นนึ่งใส่ถุงก็ถุง100 โลนะคะเดี๋ยวก็ค่อยไหลขายนะคะแต่แบบต้มก็ยังไม่ได้นั่นได้นะพ่อยังขายเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าพักก่อนค่ะเราจะเว้นวันส่งนะ อันนี้คือแบบเราเอาไว้ได้แบบสบายสบาย
รอออเดอร์ก่อนแล้วก็ส่งอีก
ค่ะ เดี๋ยวรอออเดอร์นะคะธุรกิจหน่อไม้ต้มก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ทำ
ยกขึ้นหน่อยธุรกิจใหม่ก็มารอแล้วเดี๋ยวธุรกิจใหม่ก็มารออีก
ค่ะก็ทำหลายๆอย่างด้วยกัน
นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนขยันนะคะแม่ออฟนี่รวดเร็วทันใจด้วย
เดี๋ยวจะ ไลฟ์กระเป๋าด้วยแล้วก็จะเป็นผ้าถุงด้วยนะคะ แล้วก็จะไลฟ์อันนี้ด้วยนะคะหน่อไม้เนี่ยก็ถ้า FC สนใจก็ส่งเลยนะพ่อพร้อมกับผ้าแล้วก็เป็นกระโปรงกระเป๋านะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไลฟ์ขายที่บ้านไร่นะคะ แต่ว่ารอกินแกงเห็ดก่อนค่ะตอนนี้ อันนี้ก็จะชั่งนะคะเดี๋ยวจะชั่ง
เศรษฐกิจใหม่ก็จะไหลแหละเขาได้ยินก็จะไหลมาหาแม่ออฟ
อันนี้เพื่อนบอกว่าขายโลละ20แต่ก็พอซื้อค่ะแต่ว่าหน่อไม้สวยมากนะคะนี่ ก็เลยเห็นก็เลยกิเลสเกิดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พ่อนำมาชั่งนะคะ ว่าจะได้กี่กิโล เดี๋ยวเราก็
อ้าว
บวกลบคูณหาร
รับไปอยู่เอาขึ้นไปข้างบน
ค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อหิ้ว อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าดาวเทียมนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะเปิดขายกัน บ่ายๆนี้เลยนะคะ
โอ้โห
ที่ขายก็สวยค่ะ แม่คำสายไปขายบ้านไร่ ก็น่าจะมี FC เพื่อนชอบผ้าถุงที่จะใส่ไปวัดหรือไปงานบุญต่างๆ ไปทุกงานค่ะ
เนาะ ไปทุกงานได้
คนที่ชอบนี่ก็ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ รอบบ่ายๆแดดอ่อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้คือ หิวข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนไปแกงเห็ดอยู่แม่คำใสรอกินด้วยกันนะคะ
จ้า
แล้วแม่คำใสมีแผนจะไปจำปาดงไหมคะนี่
จำปาดงก็ไปวันที่4นู้นแล้ว
โอ้เดี๋ยวไปเจอกันที่นี่ก่อนเนาะอยู่ที่ศาลก่อนเนาะพ่อฟื้นก็จะมาเนาะ
เออนั่นแหละพ่อฟื้นมาก็ไปกับพ่อฟื้น
วันที่ 1 ค่ะเมื่อวานนี้ก็เจอพ่อฟื้นอยู่ ก็พากันปลูกข่า
ก็บอกว่า แม่ออฟพาไปกินข้าวเขาบอกว่า
โอ้
ไม่มีเง
ไม่ได้พาไปแต่พ่อซื้อมาให้กินนะพ่อ
ิน นั่นแหละก็กินข้าวกินของท่านเปากับแม่ออฟเพื่อนว่า
ก็เรียกแกมากิน ก็ถ้าได้ไปนี่ก็คิดถึงแกอยู่ถ้ามีอะไรกินแล้วก็เรียก
กางเกงแกน่ะนั่งแล้วมันปูดก็เลยจะเอาไปเย็บให้
โอ้เดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่นะพ่อ
ที่เจ้าให้นะว่าแทง <laughs>
เดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่เดี๋ยวค่อยซื้อให้ใหม่
ทะลุเลย อันนี้นะ
อันนี้ เดี๋ยวถามแม่ค้าเพื่อนก่อนเอ้ามีถุงด้วยบ่ อันนี้เพื่อนแม่ค้าเพื่อนบอกว่าไปทำปุ๋ยต่อนะคะนี่
เยอะๆ
มีแต่ได้กับได้นะคะไม่มีเสียเพราะว่าเป็นปุ๋ยอีกทอดหนึ่งนะคะ นี่นะคะแม่ค้าก็ใจดีแกงหนอแกงเห็ดนะคะสู่กินนะคะนี่ ป๊าดเป็นคันซ้ำค่ะพี่น้อง มา กินด้วยกันแกงเห็ด ลูกค้ามาส่งอะไรนะ
ขึ้นมาตูดค่อยมันแดด
มะกอกก็มีแล้วนะนี่ลูกเกาลัดก็มาแล้วค่ะ FC ก็จะมีของขายเรื่อยๆนะคะ อันนี้กระบอกนะคะมี FC ถามอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยนั่นกันนะคะ อันนี้คือ เกาลัดนะคะหรือว่าหมากกอ นี่นะคะมาแล้วค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
พ่อน่าจะหิวแรงค่ะเพราะว่ากินข้าวเที่ยงบ่ายเท่าไหร่ กินข้าวเที่ยงบ่าย 2กว่านะคะ FC
เกือบบ่าย 3แล้วเด้อพี่น้อง
ฮะบ่าย 3ไม่ต้องกินข้าวแรงแล้วเนาะบัดนี้
บ่าย 2:24แล้วกินข้าวลึกคุณนะ
กินข้าวดึกนะคะมาค่ะ FC เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะก็จะมีคนมาถาม
มา ท่านเบา
นกน้อยไป
แสดงว่านี่เห็นตะกร้าเขานะคะน่าจะมาแต่หาหน่อเห็ดได้นี่
แม่บอก
น่าจะมาแต่หาเห็ดไปขายให้แน่
นกน้อยไปให้แน่
ฝั่งนู้นขายให้หน่อยนะคะมาถามซื้อแล้วเพราะว่าเหลืออยู่ร้านเดียวนะคะที่ยังไม่ได้ขาย อร่อยไหมพ่อ นี่นะคะ
แดง
อันนี้เป็นแกงนะคะ
มาคุณเฟิง
เห็ดที่ซื้อจาก ร้านถึงภูนะคะมากินด้วยกันค่ะ
เบิ่งกล้วย
อือหือ
มื้อนี้เห็นบ่
อืม
เออ เออ
เอองานเข้ารัว
ตอนนี้นะคะ แม่ค้าดีใจเอ้ากินข้าวให้อิ่มจังไปปอกหน่อไม้หัน
เอานี่เข้า อืมฮะอย่าง
นี่แสดงว่าเขาติดต่อให้ปอกหน่อไม้ขายแล้วนะ
ใช่นี่ทางเห็น
กินข้าวก็
แม่ค้า ขาประจำเพิ่น
ปอกหน่อไม้แล้วเนาะต่อไปนี้เนาะ
แม่ค้าประจำ
แม่ค้าขาประจำนั่นน่ะ
บ่ยากเข้าค่ะ
เอาก็ทำคลิปก่อน
ได้คำใส่เลย
เข้าห้องน้ำ
เอาแม่คำใสไปไหนแล้ว
ไปข้าวช่วม
เมื่อไรบอก
อ้าวแม่คำใสก็คานขึ้นแล้วนะคะ
มาชู
อาหิมาคือมากินข้าว
ทำสูงนะคะ
ย้ายเข้า
กินข้าวแล้วก็ค่อยไปหา เฮ็ดงานใหม่
หางานหาการทำ
อยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะ
แดนหางานว่าแม่นงานหาแดนหาแล้ว
เมื่อย
วิ่งหางานไม่ใช่งานวิ่งหาเรานะคะแม่
โอ้วิ่งละคนไม่แก่
6 โมงเย็นก็ไปคว่ำหัวยางแล้ว
แต่ว่าคืนนี้ขอกรีดยางก่อนเนาะหลายวันแล้ว เมื่อคืนไม่ได้กรีดยางเพราะว่าต้มหน่อไม้ตี 1หัวได้แม่ค้า เจ้าผัดย่านบ่ได้ขายแบบคอยผัดย่านหน่อไม้บ่สุก
อืม
ก็เลยกางเต็นท์นอนคาเตาเลยเมื่อคืนนี้
ตกเด้อเนาะ
คนละอย่าง
ก็นี่แหละก็อยากจะช่วยเหลือกันนี่แหละ
มาเด้อ FC เด้อกินข้าว
มาค่ะ FC มากินข้าวนะคะ
แกงพริก
หน้าดำหน้าแดงหาหน่อไม้ตั้งแต่ตี 5ใช้แบตเตอรี่ไปส่อง
แวะนั่นแวะนี่ยังบ่ถึงบ้านอยู่เนี่ย
ยังไม่ถึงเขาต้องแวะกินข้าวกับพี่น้องก่อน
นกมากินข้าว
มา
นี่นะคะหน่อไม้ไอแกงเห็ดนะคะ
อะไรละ แกงเห็ด
ทำข้าวทำตูมนี่นะ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ